เย้ยเอ้ย มาสิเลียเคียงคลิปขาวนะเฮ้ยแหงบ่ละหิวเขาไว้นะ สบายดีท่านผู้ชมสบายดีพ่อแม่พี่น้องสุผู้สุคนเด้อ
อีอ้อยมาหาเก็บของเขาไปหาล่างอีเนามึงเป็นไปนั่ง
บ่าวบอยเพิ่นโทรขึ้นมากินปิ้งเป็ดพี่น้องปิ้งเป็ดผู้ใหญ่ใจะดี
เบิ่งซีรีส์เฉย ไปเอาไปล่าง เหนื่อยไปนั่งเบิ่งซีรีส์เฉย
เมื่อปิ้งเป็ดปิ้งเป็ดนะคุณป้าเลยเนาะ ปิ้งเป็ดนะคุณป้ากับซัมเมอร์แก๊สหนึ่งเป็ดตัวหนึ่งบ่เบอร์
สี่ตัว
เป็ดสี่ตัวพี่น้อง
ใจบดีกี่ขี้มูซ้ำก็
ขึ้นมากินเรียบร้อยละ
ขี่รถประดับ
อิ่มแล้วพี่น้องเอ้ยได้ซัมเมอร์เมื่อให้พอที่แท็กซองขวดผู้ ขอบคุณหลายๆเด้อเอา
ขี่บ่
<laughs> เมียน้อยตาเขียวมาใส่ ขอบคุณหลายๆเด้อคุณป้าเด้อเพิ่นอยู่เมืองนอกบ่เฮ้ย
ใช่
อยู่ไทยโอ้ ให้อยู่ดีมีแฮงให้ร่ำให้รวยมันยืนมันยืนเด้อคุณป้าเด้อ FC ทุกคนทุกท่านคือกัน
ไปล่างไปเลิก
ล่าสุดกับ
มึงก็เปิดใจฟ้าตั้งกล้องหาเบิ่ง
แม่มันนี่ก็แก่หมูมาพี่น้องเอ้ยหมูกบหมูกัดกันตายเอ้ยหมูกัดกันตุยพี่น้องเอ้ย ข้าคอก ผู้เจ้าขึ้นกินข้าวว่าซั่นกลับลงไปนอนกึ่งดึง ก็มีผู้ใหญ่ใจดีซื้อแหละหักบ่มีซื้อเฮาพี่น้องเอ้ยบ่ได้กินดอกสองตัวที่สองแล้วหมูแม่มันนี่ตุยนะ บ่ได้กินบ่ได้กิน บ่ได้กินจักเทื่อ เทื่อที่สองแล้วพี่น้องเอ้ย นี่ก็บ่มีซื้อเฮาซ้ำ สาธุบุญเพิ่นซื้อให้ ลูกหลานกินญาติพี่น้องกินก็ได้ เพิ่นอยู่ดีมีแฮงร่ำรวยร่ำรวย เงินทองเบิดแล้ว ไหลมาเทมา โอ้ยจะแม่นหน้าหยุ่งได้กี้เขี้ยวเอ้ย โอ้ย อืม เอาไปใส่ยังล่ะสิน <laughs> ใส่อันไปถิ่ม หมู40 โล40โลพี่น้องเอ้ย ตัวบ้าใหญ่ โอ้บ่อยากไปใกล้พี่น้องอย่ามันติดเลิงบ่อยากไปใกล้ มันสิเต็กเลิง ครัวแล้วก็ติดกิโลได้เนาะ แต่แม่นมานเนาะพอมินี่นี่เนาะ มานแบบนี้เจ้าไว้อยู่ติว่ามานแบบนี้ฮะ
หมานไปเลยบ่ไหวไปเลย หมานทางนุบเนี่ย
<laughs> หาแล้วบอกแม่มินี่ว่าเอาหม้อข้าวหม้อน้ำมาลงไปหนึ่งอยู่พุ่นโลดบ่ต้องไปตักบ่ต้องไปห่างมัน
เข้าอยู่หันแล้วเนาะ
เผาอยู่หั่นอันคนเผาเพิ่นบ่ได้เป็นหยัง
เจ้านี้บ่ได้พอ
เออ ผู้เจ้านี้บ่ได้พอครึ่งชั่วโมง
ยองกันแหละ
มาย่องก็ตายเลย
มันก็จะเกินอยู่
อย่าให้มีโตที่3ที่4ได้โตที่2ป้ายังบ่ได้กินน้ำจากโตเลยนี่
ไหวเลยเนาะ
ยังบ่ได้กินน้ำจากตอนเลยนี่นะ เจ้าว่าโตที่3เจ้าได้กินบ่ตักสนะ <laughs> บ่อยากให้มีเลยเนาะ เออ มันบ่ได้มีถ่านเด้อเอาถ่านออกมานำอีกบักอ้วน ถ่านเบิดแล้วได้ในเตานี่ กินปิ้งเป็ดตำบักหุ่งฝีมืออีแม่ซ้อนพี่น้องเอ้ย เงี่ยงของมัน
ไปหาล่ะเอียงอะไรสิมาอีเหอีเห
โอ้
ไปซีรีส์
เถอะ
ฟังที่นี่เห็นบาทจริง
เบิ่ง
ยังเป็นกลางคืน
3 วัน 4 วันแล้วเป็นวัน
โถ
<laughs>
ไปเกาหลีก็เต็งแล้วเบิ่งตัวจริงโล
อืม
เบิ่งอยู่โรงหนังเลย
อืม
มันบ่เป็นหนังจีนมันบ่เป็นหนังเกาหลีนี่มันหนังไทย
เถอะ
หนังไทยพวกเกย์เขามักกันนะดิ
เกย์เขามักกัน
มันเป็นสาววาย
เขาเอิ้นซีรีส์วาย
เออ
เออมัก ผู้ชายกับผู้ชาย
อืม
เบิ่งกันแล้ว
แม่นละทางแล้วเนาะ
เป็ดน่ะมีแต่ตัวหมูน่ะมีแต่ตัวตุ้ยๆพี่น้องเอ้ย ตัววังหันกะ รุ่นเดียวกันนี่ว่าซั่นอันที่ตายน่ะ40โล เพิ่นก็มีชื่อเรียบร้อยนะพี่น้องมีชื่อให้ผู้นั้นผู้นี้ ผู้เพิ่นซื้อหั้นเด้
ลงให้เล่นน้ำนองบ่ แต่หนาวเลย มาอยู่เนาะ
บ่มีชื่อบ่ได้กินนะพี่น้องเอ้ย
แล้วมันเมื่อนยาม
สิเอาใส่อันไปถิ่มบ่น่ะ
กินไก่บ่ได้เด้อเฮ้ยมิน
ป้า
เพราะมันชวนไปกินเขาก็อยาก
ลูกค้าเออ
ตัวน้อยนะบ่ ตัวน้อยหาอันพอ
มึงพี่น้องลูกค้า
สลาย
ลูกค้ามันน้องสละ5,000ได้จักอัน โอ้ได้หาอันผู้ป้าได้หลายแท้น่ะ ผู้ป้าทิ้ง
พอดีลูกหลานมันอีเลย
เออป้าด
อยากได้เออห้องแม่
เตรียมสิไปหายายแปรพี่น้อง ได้บักฮุง กับบักบวบ หลักหน้ามันนี่ของเรานำ ย่างอยู่น้ำแดงบ่ได้ไปหลักเอาอีก พอที่แต่ก็เฮ็ดข้อไก่อยู่แต่เช้าจนค่ำแล้วพี่น้องยังบ่แล้ว ยัน3มื้อพุ่นอยู่สิแล้ว ทีมงานครัวก็มี3 4 5คนพี่น้องเอ้ยแตกหนีไปเบิดแหละ มีซ้อนกับผัวก็ไปซื้อหมากกะทัน สบายดีพี่น้องสบายดีพ่อแม่พี่น้องสุขุสุคน
พันหนึ่ง ร้อยเนี่ย โอเคบ่
15 บาทบ่แม่เนี่ย
10,000
ก็นั่นแหละ10,000 10,000น่ะ15 บาทอีแม่คัน15,000น่ะ20 บาท อันนั้นจักพัน 15,000
เป็นจางทุกปี
มักท่านอันน่ะเด้พี่น้อง มันบ่มีหนอนมันแซ่บ นี่15 บาทพี่น้องมากระทันผู้ซา แล้วเราไปส่งให้ผัวก่อน เมื่อยด่ากันแล้วก็แพงกันคือเก่า <laughs> น้องสลาหัวควันพี่น้องเอ้ยด่ากับผัวแล้ว หายกับผัวแล้ว
เอาไปเลยนะประดามปะ
ก็ดีกันคือเก่า
ไปเลี้ยงโบกับพอไปเบิ่งแมวน้อยบ่ ไปเบิ่งลูกแบ้
ลูกนางขวัญพี่น้อง คนที่เสียชีวิตรถชนที่ชุมพรน่ะ
เอานมมาลูก
มาเข้าโรงเรียน
เอานมมา
อนุบาล อีลอย
ไม่เอาลูกกู
เจ้าซื้อหยังก่อนลูก ฮะ
อ้อย
น้ำอ้อยโอ้ยมึงดูหน้าตานะเดียวกับแม่เลย
เหมือนคือแม่
แม่ใหญ่ไปไสลูก
ไปใช่ร้อย
แม่ใหญ่อยู่เฮือน
ไปเข้าห้องน้ำได้นี่อีเที่ยวเนาะ
สิเอาหยัง
แล้วเนาะ
มึงแน่
เอายัง
หมัดผมจุบๆจำแจ๊ก
ลูกกิ๊กพี่เอานมพี่10,000ผม เอานมนี่
เจ้าอยากเอาหยังสีติลูก
โอตินจะมีเอาบ่โอติน
อันเท่าไดเบอร์อันน่ะเบอร์
อันละ7,000
เจ้ามีเงิน5,000บ่จุบลูก อันนี้จุบบ่สร้างหน่อยนี่
นี่ได้อีร้อยบ่อยากบ่นี่แซ่บเลยนี่
สร้างหน่อยน่ะ สร้างหน่อยสีส้มก็มี
เอายังตุกกิ๊ก นมอายุ
เอาตัวใด
บ่เอานมมาลูก
อันเท่าใดเบอร์สร้างหน่อยมึงน่ะ
อันละ4,000
เอา ให้ป้าทอนให้ลูก ทอนบ่หรือสิเอาฮอน
ตัวใด เอาตัวใด
ว่าก็อนุบาลน่ะบ่ฮู้เรื่องนะพี่น้องเอ้ยบางคนก็ว่ายังบ่ถองซ้ำ เอา อาจารย์
ลูกค้าข่อย
เอาเงินให้ป้า
เห็นไหม เดี๋ยวขอชวนเงินเอาไว้ใจก่อน มาข่อยเอาน้ำเลย
พัง แม่ใหญ่ไปไสแต่ละมื้อน่ะลูก
เอาของอีร้อย
ไปหากบ เจ้าป้าเจ้าก็ทันละลงบ่ บ่ได้พันเห็นแม่บ่ลูก อีลอยคิดฮอดแม่อยู่ คิดฮอดหยังแม่ไปเป็นเทวดาแหละ ไปเป็นเทวดานางฟ้าแล้ว
ลูกไปหลักเบิ่งอยู่ห้องน้ำไหนเอ่ย
บ่ฮู้แนวใดเบอมันพันแม่มื้อแม่มันนั่นน่ะพันว่ามี
โอ้โหบ่แม่นของเจ้าเอาไว้
คนมาจกเอาตาเฮาอีแม่ข้างครัวนี่เฮาเจ็บแฮง
เอาไว้
มันได้จังฮู้จักเล่าซะ
เงินยี่ร้อยเงินทอนยี่ร้อย
มีคนมาจกเอาตาเฮาไปแล้วไปลูกเมื่อบัดนี้
แม่ใช่บ้าจ้าพี่ก็
เลิกเฮียนแล้วเด้ ถ้ากินซี้นหมูนำมัน ถ้ากินซี้นหมูนำ FC อันแม่อีแม่ซ้อนก่อน อยู่ดีๆก็ดับปึ๊บไปจะมันเป็นหยัง ให้กำลังใจกูจิริบ่ได้ดอกเฮ้อซั่น
ยายชวนไปได้
จมเด้ ปลาเหนียวหวาน งัวพะนำ คันสิเข้าถ่ายใกล้ผัดอันนั้นพี่น้องเอ้ย อยู่ไกลๆ เอา สูก็มาปิ้งอยู่ฮ่มก็บ่ได้บ่สู ย่านกูกินนำ โอ้ย กูตีแขวมึงแหละ
หั่นซอยบ่าวด้านะมันแล้ว ซุปยังขึ้น
กูเบิ่งคักแล้ว 4 โมงจักแล้วหรือบ่ นี่มัน 3 โมงกว่าแล้ว